สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหมอบ้านยา ช่องที่จะมาเล่ากลุ่มอาการต่างๆ ด้วยองค์ความรู้แพทย์แผนไทยกันค่ะ และวันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยกับหมอเจน พทปวนิสานุ่มประเสริฐค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อเรื่องอยู่ไฟหลังคลอดสำคัญไฉนค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ พวกเราหมอบ้านยา เพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรากันค่ะ เมื่อเราคลอดลูกแล้วนะคะ แล้วเราไม่ได้อยู่ไฟ เราจะมีกลุ่มอาการอะไรกันบ้าง อาการแรกเลยนะคะที่เกิด ซึ่งคุณแม่คุณแม่หลายๆคนก็จะรู้นั่นก็คืออาการหนาวง่าย หนาวเข้ากระดูก อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆ หรือแม้กระทั่งอาการปวดหน่วงท้องน้อยนั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้สาเหตุกันแล้วใช่ไหมคะว่ากลุ่มอาการเหล่านี้เกิดได้จากอะไร สาเหตุหลักๆเลยอะค่ะก็คือเวลาที่เราตั้งครรภ์นะคะ ร่างกายเนี่ยจะสร้างรกใช่ไหมคะ ซึ่งในระยะเวลาที่เราสร้างรกหรือว่าสร้างตัวอ่อนเนี่ยมันจะเรียกเลือดของคุณแม่ค่ะ ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆค่ะของรกแล้วก็ของตัวทารกที่อยู่ในครรภ์นั่นเองค่ะ ฉะนั้นร่างกายของคุณแม่เนี่ยก็จะรับน้ำหนักส่วนเนี้ยเอาไว้ค่ะ เพื่อหล่อเลี้ยงตัวทารกของเรานั่นเองค่ะทีนี้พอคุณแม่ค่ะอุ้มลูกนะคะได้เก้าเดือนแน่นอนว่าน้ำเหล่านั้นนะคะคงไม่ได้อยู่แค่ที่ท้องนะคะของคุณแม่ที่เลี้ยงทารกถูกไหมคะแต่มันเนี่ยได้ซึมซับนะคะไปทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดในทางแพทย์แผนไทยนะคะเราจะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นมังสังก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าหารูก็คือเส้นเอ็นอัฐิก็คือกระดูกอัฐิมิชังก็คือเยื่อในกระดูกนั่นเองค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าทารกเนี่ยจะได้รับสารอาหารเนี่ยผ่านทางสายสะดือจากคุณแม่ถูกไหมคะ ฉะนั้นน้ำเหล่านั้นเนี่ยที่มาหล่อเลี้ยงทารกเนี่ยก็มาจากร่างกายของคุณแม่นั่นเองค่ะทุกคน ไม่แปลกเลยนะคะที่พอเราคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยเราจะมีอาการหนาวง่าย ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ไฟ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำต่างๆเนี่ยที่อยู่บริเวณท้องเนี่ยมันออกไปพร้อมกับลูกเรา ออกไปพร้อมกับทารกของเราถูกไหมคะ แต่พอน้ำในช่องท้องออกไปอะค่ะ แต่น้ำที่ค้างอยู่ในมังสังหรือกล้ามเนื้ออัฐิก็คือในกระดูกหรืออัฐิมินชังในเยื่อในกระดูกหรือแม้กระทั่งหน้าหารูในเส้นเอ็นเองเนี่ยยังไม่ได้ถูกเอาออกค่ะ ฉะนั้นมันจึงส่งผลให้เราเนี่ยมีอาการหนาวง่าย มีอาการปวดเมื่อยง่ายนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยยังมีน้ำเหล่านั้นเนี่ยค้างค้างอยู่ และเมื่อคุณแม่คลอดลูกออกมาใช่ไหมคะ ก็ต้องอุ้มลูกเลี้ยงลูกด้วย ฉะนั้นนะคะ กลุ่มอาการปวดเมื่อยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอาการที่พ่วงมากับกลุ่มอาการหนาวง่ายอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วถ้าบางคนคลอดลูกอะค่ะ แล้วไม่สามารถขับน้ำคาวปลาออกได้หมด ก็จะมีอาการปวดหน่วงท้องน้อยเนี่ยพ่วงมาด้วยอีกเช่นกันค่ะทุกคนแต่ในกลุ่มอาการเหล่านี้ก็จะมีกลุ่มอาการอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยการอยู่ไฟเนี่ยจึงสำคัญมาก หากเราไม่ได้อยู่ไฟเนี่ยนอกจากอาการหนาวง่ายที่เราพูดกันมาแล้ว อาการปวดเมื่อย อาการปวดหน่วงท้องน้อยเนี่ยมีอาการอื่นๆอีกนั่นก็คือน้ำนมของคุณแม่นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ไฟเนี่ยน้ำนมของคุณแม่เนี่ยจะไม่สามารถผลิตน้ำนมที่มีคุณภาพ แล้วก็ในปริมาณที่เยอะได้นั่นเองค่ะทุกคนอืมแล้วพอมันผลิตได้ไม่เยอะนั่นหมายความว่าลูกน้อยก็จะได้ได้กินน้ำนมที่ไม่มีคุณภาพก็จะส่งผลต่อลูกน้อยอีกนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากอาการทางน้ำนมของคุณแม่แล้วนะคะ ยังส่งผลในระยะยาวได้อีกหากเราไม่ได้อยู่ไฟใช่ไหมคะ น้ำเหล่านี้มันก็จะคั่งค้างอยู่ในร่างกายเป็นของเสียทำให้คุณแม่เนี่ยอาจจะมีอาการภูมิแพ้หรืออาการผื่นขึ้นตามร่างกายได้ค่ะ แต่นอกเหนือจากคุณแม่หลังคลอดนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้หญิงคนไหนนะคะ สนใจในเรื่องของความสวยความงามจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ด้วยแบบฉบับของแพทย์แผนไทยนะคะ สามารถปรึกษาได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับ อี พี หน้านะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ จากภายในสู่ภายนอกว่าเราทำกันยังไงได้บ้างนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้หมอบ้านยาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ